สวัสดีครับ ตอนเช้า ต่างๆ รายงานตัวครับผม แล้วก็มีพี่ดำ นี่ คุณภาพสีเดียวกัน <laughs> หรือพี่ดำ ต่างๆ นี่ ต่างๆ แต่งตัวอยู่ครับผม พี่ดำไง พี่ดำบอก ไอ้ตัง ทำไมสีเดียวกันเนี่ย ฮะ โอ้ อุตส่าห์สีไม่เหมือนใครแล้วมาตามกันอีก ดูดิ ตังบอกไม่เหมือนนะพี่ดำ ไม่เหมือนนะ หนูใส่ถุงเท้าด้วย ส่วนดำบอกว่าใส่ถุงเท้าแล้วให้ตังๆ ฮะ มาทำไมเนี่ย สีดำเหมือนกันเลย แต่ดำน่ารักกว่าใช่ไหมพ่อ ใช่ ดำน่ารักกว่าตังๆ ตั้งเยอะ ตังๆ มันกวนเนี่ย มันเล่นคนเดียวก็ได้ ตังๆ อะ ฮะ ไว้ตังๆ ตังๆ กำลังมุ่งมั่นหน้าตา บูทแคทเหรอ เปิดแล้วนะน้องเก๊กบูทแคทอะ โอ้ นึกว่าตัวอะไรที่แท้ เออ คล้ายๆ จริงว่ะ หน้าตาคล้ายบูทแคทมากเลย ต่างๆ นี่ <laughs> ใส่แล้วพี่ดำไปแล้ว ต่างๆ กวน ไปแล้ว <laughs> นอกจากต่างๆ มีใครอีกล่ะ นี่ สุดหล่อสุดเลิฟเรา คุณลาต้าครับ ตัวเบอร์เริ่มเทิมแล้ว ตัวลาต้า ลาต้านะ ตามองอะไรลูกฮะ ตามองอะไรครับ ตามองอะไรครับ ตาไปแล้ว ไปหาแม่เขา ไปหาแม่เขา แม่เขาตื่นแล้ว เขาขึ้นไปหาแม่ นี่ คุณนายน้อย เช้านี้คุณนายน้อยทำอะไร นอนพักผ่อนครับ เดินไปดู นู่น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  เห็นไหม บอกแม่ตื่น แม่ตื่น เขาวิ่งไปหาแม่เมื่อกี้ นะครับ ลาต้า ลาต้าครับ ตามองแม่ทำไม เขาเดินตามแม่ครับ เช้าปุ๊บก็เดินตามแม่ มองแม่ มองหน้าแม่ เออ แม่คุยกับหนูหน่อยดิ เนี่ย ติดแม่ครับ หน้าเขาติดแม่ แม่ไปแล้วต้า ตามเร็ว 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 ตามแม่ ตามแม่ แม่ไปไหน หนูไปด้วย แม่ไปไหน ต้าไปด้วย ต้าไปด้วยครับ ต้า ถูแม่ครับ ถูแม่ ต้าก็ถูแม่ <laughs> ไม่ครับต้า ตามแม่ติดๆ เลย แม่ไปไหนเนาะ ฮะ ต้า แม่ไปแล้วเนาะ ส่วนพี่อ้วนก็นอนอยู่นี่แหละนะพี่อ้วน พี่อ้วนก็นอนอยู่ตรงนี้แหละครับผม ไม่ได้ไปไหนเลย พี่อ้วนนอนนี่ นี่คุณยายเรา สุดหล่อสุดเลิฟเฝ้าหน้าประตูครับ อะไรพ่ออะไร อะ นั่งมองหน้าประตู เออ คุยกับพ่อเหรอลูกฮะ คุยกับพ่อดิ สุดหล่อเรา อ่ะ สุดหล่อมานี่มา เร็ว เฮ้ย ตัวอะไรมา ไม่ใช่ นี่พี่ดำ คุณละต้าเรา ไงครับต้า อะไรพ่ออะ เออ นี่ นี่ดูดิ ตัวเท่าพี่ดำอ่ะต้า ตัวเท่าพี่ดำแล้วอ่ะ โตเร็วมากเลย ตาน้อยครับ ตาน้อยว่าไงครับ ตาน้อยลาไปก่อนครับวันนี้ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ